นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรก็ไม่โชคคือเขามาแต่เช้าแต่มันเขามาเทศบุญบ่มื้อนี้
มา
อาสาบ่
วันนี้วัน
อาสา
อาสาฬหบูชาครับผม ก็เลยถือโอกาสมาเป็นสะพานบุญให้ FC มาทำบุญ
สาธุสาธุ
ครับกาอันนี้มีคุณแม่ศรีประไพเพิ่นฝากไอ้ปลากรอบมากครับพระอาจารย์
เนาะ
ครับฝากปลากรอบมาแล้วก็ไปมาให้อาจารย์ไข่น้ำแล้วก็ไปวัด
ป่า
วัดป่าจอมศรีน้ำครับคุณแม่ศรีประไพจตุพรครับโอ้ยถุงบักใหญ่เพิ่นฝากมาให้3กระสอบ
เป็นมัดบุรพันษานี่
<laughs> ครับแล้วก็มี FC ที่เพิ่นฝากเป็นสะพานบุญมานะครับกับหลายท่านนะครับก็อาจสิบ่ได้เอ่ยรายชื่อรายนามนะครับก็ฝากปัจจัยมาก็ทั้งเมิด10,900
สาธุสาธุ
ครับผมกับมื้อนี้ก็ถือเป็นวันดีวันสำคัญนะครับก็เลยเอามาเป็นสะพานบุญเลยให้ FC เพิ่นให้แล้วให้เสร็จ
ว่ามันเป็นคนมีโชคเนาะ
เอาคนมีโศกกามีอยู่เด้ครับพระอาจารย์
ว่ามันเขา5335อยู่เมื่อวาน
โอ้ยพระอาจารย์ครับบ่อยากสีไอ้นั่นจัดแต่3ตัว653 853 953ก็เอาครับตั้ง153ยังเอานะครับ35ก็เอาครับพระอาจารย์65ก็เอา63ก็เอา
53เลย
53บ่เอา
ซื้อเลขดีนะ
จะว่าโอ้ยอย่างน้องบุญมีแต่กำบัง มันเหลือใจนี่ครับพระอาจารย์ได้เลขคักๆแล้ววันนี้ คือคันมันบ่ไกลนี่มันก็ยังโอเคแม่นบ่ครับ ยังบ่เสียดายดิ
ได้ฮอดได้ฮอดล่างกันบ่11
ครับในมีหอดลางอาจารย์ไอ้หลวงตาพิศนา11ตรงๆเนาะเพิ่นฝันให้เลข4ตัว8911 11ตรงๆเพิ่นก็ว่าฝันยามไหนออกยามนั้นเด้อคนมีโชคว่าซั่น
บอกก็ได้เปลี่ยนรถตัวนี้เนาะแต่มาอยู่นี่เนาะ
แม่นอยู่ดอกครับพระอาจารย์โอ้ยมันแล่นน้ำหลายทางโพดมองนักๆกับพันว่าเข่าจังซี่นะเอามานี่ครับพระอาจารย์โอ้ย
เอารับพ่อเนาะ
ให้รับพรนะครับเด้
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติเอจิตังปฏิตังกุมหังกิปะเมวะสมิตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยถามณิโชติระโตยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังสาธุ
จังไดก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะครับเนาะ วันนี้วันดีวันอาสาฬหบูชามื้ออื่นก็เข้าพรรษา
โอ้ยตกจมือเนาะฝนนี่ก็ได้
เป็นแต่ได้เวียนเทียนบ่ล่ะครับพระอาจารย์มื้อแลง
โอ้จัก
คันฝนตกนี่คือเวียนบ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่แล้ว
คันเวียนตากฝนนี่เป็นไงครับ
เอามาเวียนซะแม่เดี๋ยวนั่งเบิ่งดอก จักว่าฝนตกสิมาเวียนอยู่
จังว่า ป้าสิมาเวียนเทียนยามมื้อแลงโอ้ฝนกับ พายุเข้าครับพระอาจารย์ แต่ว่า โอ้ยสันดอกขั้นแท้ขาด3ปองแล้วยังบ่ทันได้อัดอยู่ครับ
เปิดไว้ดีๆนั่ง
<laughs> ว่าเป็นขาดยอดน้ำฝนนี่เขาเปิดโซลาร์เซลล์ใส่
เมื่อคืน เขาหากลางป่า นี่ไล่มา
พระมาขางป่า
มีคนถือ เป็นล้านที่บอกว่าซั่น
ครับ
ไว้ว่าเลขเขา
ครับ
โบ้ยจักเลยครับผมฮู้จักว่าซั่นดอก เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากกันนั่นนะเพิ่นอยากต่อกุดนะเพิ่นได้โทรมาถาม
ครับ
เพิ่นสิต่อกุดออกไปจักน้อยหั่นนะ
พามาหากลางป่าบ่ครับ
เพิ่นว่าเลขเขาเข้านะ
ครับ
เพิ่นก็สิมากัน อันนี้ล่ะบอกเฮาไปเฮ็ดกุฏินี่ล่ะ ไอ้กุฏิเพิ่นน่ะ
ครับ
ก็คือจังคนมีโชคเห็นตัวเพิ่นเว้ามื้อนั้น
ครับ
บ่ได้ต่อไปทั้งพุ่นอีกหน่อยนะมันก็บ่หลายบ่ล่ะ
ครับ
น่ะ โอ้ยจักผมบ่ฮู้จักหรอกครับว่าซั่นดอก แต่ก็การบัดอยู่นำผมมันก็บ่ถูกหรอกว่าซั่นดอก
<laughs> มันจักจังไดบุครับพระอาจารย์เลขเข้าหลายสำนักอยู่แต่ว่าคนก็บ่ค่อยถูกผมก็
ก็แปลกอยู่เนาะ
ครับแปลกอยู่ แปลกคือกัน นะครับผู้ถือก็มีครับแต่ว่าก็ถือ บ่จังนะครับพระอาจารย์บ่จัง นะครับ สำนักที่เขาจังๆพัน บ่มีคน บ่ค่อยมีคนตาม
เพราะว่าไหนเขาว่ามัน อันนี่แหละ
อ้าวแม่นครับแม่น
เขาว่าเลขตัวนี้
เลขหาซื้อยากเลข5335
เพราะมันอัน
FC เพิ่นว่าหว่า ครับ จะเป็นอิหยังบุนี่เลขตัวนี้คือหาซื้อยาก
จักมาก็อัน99ตัวหรอก สิซื้อตัวใด
เลขปิด
โอ้ย
บัดนี้พระอาจารย์ครับเป็นจังไดน้อเมื่อคืนนี่ปู่มา ต่องวดบ่ครับพระอาจารย์ มีความเคลื่อนบอกเคลื่อนไหวจังไดบ่ครับ
โอ้ยกำลังได้ตัวกำลังแซ่บตัวนอน ตี 4ว่า
กำลังสิได้เลขปู่มา
แล้วที่มันปูมันได้ยินเสียงมา
ครับ
ว่าที่รักสิได้บอกเพิ่นบอกตัวนึงแล้วล่ะแต่ว่าตัวที่สองมัน แต่เด็กก้อนนี่ อาจารย์เพิ่นมากดออดพอดี
อ๋อ มีอาจารย์เพิ่นมากดออดก็เลยสะดุ้ง
อาจารย์ของตัวตาพิศนาน่ะผู้อยู่นั่นนี่แหละเพิ่นมากดออดพอดี
ครับ โอ้ยเนาะกับคือกดบ่ถึกยามเดี๋ยวละคือหลวงตาก็ได้ ไปไสล่ะหลวงตา
อยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
จอบฟังอยู่จอบฟังอยู่
โอ้ มาบ่ถึกยามตัวดิ
อย่าฝ่าฝันเร็วหลาย
ว่าความฝันบังคับกันบ่ได้ดิ
ครับ คือว่ามาเกี่ยวกับรถอีกคือจังไดครับ
มาเกี่ยวกับรถน่ะ เพิ่นนั่นบอกว่าหกนี่มี ตัวนี้ หกถอยดิเพิ่นสุกถอยดิ
มาสุกรถ
สุกรถคันเก่านี่แหละ
ครับ
สุกทั้งหน้าถอยเลยสิ
สุกรถถอยหลัง
แล้วเพิ่นว่าหกว่าซั่น
หก
แต่ว่าเพิ่นสุกถอยว่าหก แต่ที่แม่นยังบ่ฮู้จักดอก
ครับ
นั่นน่ะพอดีก็ได้จังซี่นั่นแม่นั่นเพิ่นมากดออดนั่นล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าหกนี่ยินเต็มหูอยู่
ให้ว่าปู สุกรถถอยหลังแล้วบอกว่าหก
แล้วหกจัง บ่เข้าใจคือกันนะ นี่แหละมันก็มีปริศนาอยู่เป็นอีกอยู่เดียวนี่
ตัวที่สองมันกำลังสิเว้าเสียงออดดังก่อน โอ้ยเหลือใจเด้ เออ แสดงว่า
เกี่ยวกับรถอีกบ่ซั่นดอก
ทะเบียนรถ3256นะครับอาจารย์เนาะ คันปูมาสุกรถก็สิบ่เกี่ยวกับรถบ่ครับอาจารย์
จักยังบ่ทันได้ฮู้ไปเลย
แต่เก่าถ้ารถถอยหลังนี่เร่งตัวทั้งหลังโดยที่ผมเคยฝันว่า ขับรถถอยหลัง ออกตรงๆเลย3ตัว
อันนี้ก็บ่ฮู้ยังว่าเพิ่นว่านั่นว่าสุกแล้วมัน หกนั่นน่ะก็จะก็บ่ก็งงอยู่เลยเขาฟัง หกถอยนี่หมายความว่าอะไรหกแล้วก็สุกถอย
หกแล้วก็ถอยหลัง
เพิ่นสุกถอยไป
ครับ
ก็ซ้ำนั่นดิหั่นน่ะนั่นน่ะพอดีก็จะเดือดนั่นน่ะ
ครับ แสดงว่า <coughs> เป็นปริศนาอยู่ก่อน เป็นปริศนาไปก่อน สิว่าจังไหนเนาะนี่เนาะ สิมี6เดี๋ยวนะครับอาจารย์บางนึงนี่มันออกเมื่อวานนี่ออก
ว่านออก453
453 453เลขขามเสียนพระน้อยนักน้อยหนาที่จะมีคนถูก เพราะว่าโดยปกติแล้วเซียนนี่เพิ่นจะบ่ให้เลขขามเสียนพระ
น้อยนักน้อยนะเขาบ่ซื้อพร้อมกันว่าขามเซียน
ครับ <coughs> เลขขามเสียนพระเนาะ
เขาก็เลยว่ามันสิขามนั่นก็สร้างขามฮอดโบสถ์ก็สิออกก็มันสิออกก็ซั่นเนาะ
ครับ ถามสิออกถ้าเขาหมุนแล้วมันตกลงมา
ก็ทั้งนั้นแหละ
ครับตกลงมาตัวไหนคือออกตัวนั้น นะครับ
อย่าว่าแต่ขามเซียนพระขามเซียนเน้นยังออกได้เนาะ
<laughs>
แน่นว่าซั่น
ครับ
มันบ่ของบ่แน่นอนแล้วมันนั่นโอ้ยซั่นเนาะ
6ถอย
มาก็มาเลย
ครับ
หกถอย
เอากะ
นี่แหละมันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวจังไหนกะ นะผมว่า บ่โดนหรอกครับอาจารย์โดยปกติแล้วบ่โดนปู ต้องมาแน่นอน โดยปกติปูเขาก็มาทำมาลักษณะจังซี่แล้ว มื้อแลงเพิ่นมาอีกหรือครับอาจารย์
มันแรงมากครับ
แต่ว่ามื้อแลงเป็นวันพระเนาะ
วันอาสา
วันอาสา
เขาพรรษาคุณท่านสิแม่นลังคุณ
หลังวันอาสาหลังเขาพรรษา
หลังเขาพรรษา มื้อนี้พอดีมื้อเขาพรรษาเลยครับเพราะว่ามื้อนี้วันพระ
ครับ ครับ
คันว่าดีเพิ่นบ่ว่านี้ดิ
ครับ
วันพระ
ครับผม เอานี่ก็ล่าสุดนะครับเนาะต่องวดครับปูมาสะกิดรถอีกแล้วนะมาเข็นรถถอยหลัง เข็นทั้งหน้ามันวะครับมาดันทั้งหน้า
นู่นถอยขึ้นล่างนี่ข้างหน้าถอย
ดันหน้าแล้วก็ถอยหลังเขาบอกว่า6เว้าได้ตัวเดียวตัวที่สอง
เพราะว่า เฮาจะขึ้นเฮาขึ้นรถเฮาดิ นี่รถนะ
ครับ
ตัวเพิ่นซุกถอยจังซี่นะ
อ๋อพระอาจารย์ที่ขับรถ ในฝันน่ะนั่งอยู่ในรถ
คือบางนึงขนาดเฮาสิไปแล้วเพิ่นแข่งกันนะ
ครับ
แข่งรถ
ถอยว่องนึงนี่
มันเป็นแข่ง
ว่องนึงเพิ่นตะแคง มานี่ซุกถอยหลัง นะครับ6ตัวเดียวก่อนนะครับอันนี้โทษใครบ่ได้นอกจากหลวงตาปริศนา <laughs> เพราะว่ามาปลุกมาถือย่ามเพิ่นลุกขึ้นมา
มันมาทำมาตีกลองตีกลองเด้อ
ตีกลองบ่ครับมาตีกลองตีกลองเด็กนะครับมาตีกลองเด็กวันศีล พระอาจารย์ไอ้ ตีกลองเด็กนี่ตีเฉพาะวันศีลบ่ครับ
ตีกลองเดิกเพราะวันพระ
วันพระวันศีล มาตีกลองเดิก
แต่ว่าอันนั้นกับมันก็ตีกลองเดิกวันพระเนาะ ครับ มันแลงก็ตีกลองแลง
ครับ
แต่ว่าถ้ากันนอกพรรษาน่ะก็ตีแต่กลองเดิก แต่ว่ากลองแลงบ่ตีจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ในพรรษาทั้งเดิกทั้งแลงจังซี่นะ
ครับ
มื้อแลงสิตีอีกจังซี่
ครับ
เพราะว่าในพรรษามันสิเข้าในพรรษา
ครับผม เอา เดี๋ยววันนี้กะเบื้องต้นนะครับ 6 ตัวเดียวนะครับ 6 ตัวเดียวนะครับ คิดว่าอีกสองสามมื้อน่าจะมีความเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิได้ไปวัดจอมศรีต่อครับอาจารย์ FC ฝากไปเป็นสะพานบุญอีก
สาธุ สาธุ
นะครับ มื้ออื่นเช้าก็จะได้เดินทางไกล
เนาะ ไปไส
ครับผม ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะครับ
โอ้ย คือสิพาลูกเมื่อยก็เดินทางไกลเลย บ่ได้ขี่รถแม่นบ่ เดินทางพาลูกสาวย่างกันน่ะ เดินทางเนาะ
ครับ
โอ้ หนักที่ มันหนักที่จะพาลูกสาวย่างเลยไหม
เดี๋ยวก็คงสิได้โทรหาพระอาจารย์นะครับ
โอ้ สิไปชลบุรี
ครับผม
โอ้ ชลบุรีสั่งเนาะ อยากเห็นเนาะบัดนี้
ชลบุรีมีบักนัดแล้วครับอาจารย์ หลายกว่าหมู่
บ่
ครับ
นี่นั่นมันสร้างมันบ่ได้กินนี่เนาะ หอยแหม หอยแมลงภู่แหม
หอยแมลงภู่
งวดก่อนบ่ได้เห็น
เอา
มีแต่ปลาหมึก
บ้า
หอยบ่ได้
ได้ตัวครับ
หอย
ที่ผมมารอบที่แล้วเนี่ย อัดหอยแมลงภู่มา ใส่ลังมา ใส่ลังโฟมมาลังหนึ่งนั่นเด้ครับ แม่น กับกุ้งกับหมึกบ่
กุ้งหมึกบ่ไกลนี่หรอก จากแต่หอยมา
ครับ เดี๋ยวก็พุ้นละครับ อาจารย์กลับมาพุ้นละนะครับ หอยใหญ่ครับ อยู่ชลบุรี หอยใหญ่
อยากเด้
หอยใหญ่ หอยแมลงภู่ก็ใหญ่ หอยแครงก็ใหญ่
เพราะว่านั่น อยู่แถวบ้านนั้นมันตัวซ้ำนี่ไหม น้อยๆ
ครับ อยู่แถวบ้านเฮาหอยน้อยนะครับ อยู่ชลบุรีหอยใหญ่นะ เอา ซั่นก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
อ้าว สาธุ สาธุ
ครับผม